สวัสดีค่ะ เช้านี้เราเจอกันที่ ร้านอาหาร ที่ทางโรงแรมจัดไว้ให้นะคะ เมื่อคืนป้าตา กับน้องอิบก็ไม่ได้ทำ ทำคลิปอะไรเลย เพราะว่ากลับมาก็ เข้าที่พักแล้วก็หา อะไรกินตรงข้างหน้า แถวหน้าโรงแรม แล้วก็อาบน้ำอาบท่า แล้วก็ทานยากันคนละเม็ด แล้วก็หลับป้าตาตื่นมาตอน ตีสามสี่สิบของ ที่ ไทเป ก็จะเป็น ตีสี่ของบ้านเรา แล้วก็สวดมนต์ไหว้พระเหมือนเดิมค่ะทำทุกอย่างให้มันเหมือนเดิมไม่ว่าจะต่างประเทศหรือในประเทศ เดี๋ยวก็มาดูนะคะว่าอาหารเช้าของเราจะมีอะไร คุณลุงแดงถามว่าหนาวไหม ไม่อยากจะบอกป้าตาชอบอากาศเท่าไหร่คะลูกวันนี้ สิบสององศา เดี๋ยวดู ก็ ส่วนใหญ่ร้านอาหารกับโรงแรมเขาจะ โคกันนะคะ คือเรามาทานที่นี่ แล้วก็มีคูปองมา คูปองก็จะเป็นลักษณะนี้ สองใบ สองคนแม่ลูกเสร็จแล้วเราก็จะไปวัด ชุดแรกมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้อุ่น มื้อเช้า อ๋อ อร่อย
จริงๆทริปนี้ก็คือเป็นทริปหลอกแม่มาใช้ชีวิตด้วยตัวเอง เพราะว่า กระเป๋าก็ไม่เคยถือเองเนาะมีคนถือให้ จะกินอะไรก็มีคนดูแลให้ตลอดทริปนี้ก็เลยอยากให้แม่รู้ว่าการมาใช้ชีวิตอยู่ไต้หวันนะมันไม่ใช่ว่ามีคนทำให้ทุกอย่างมันทำด้วยตัวเอง
แม่คิดถึงคุณพ่อเลยรู้ไหม ป้าตาคิดถึงคุณลุงแดงเลยนะเพราะคุณลุงแดงจะดูแลป้าตาตลอดเวลาเสียเสีย คุณลุงแดงจะดูแลตลอดอ่ะน้องอิมส่งให้ดูนิดนึงคะมีอะไรบ้างมื้อมื้อนี้
อันนี้เป็นทูน่า ทูน่ากับไข่
โอเค
เป็นแซนด์วิช ส่วนที่อิ่มสั่งจะเป็น สลัด potato กับ กับผักแล้วก็มีไข่
เอาละค่ะเดี๋ยวเราทานข้าวกันก่อนนะ มื้อเช้าเบาๆนะคะ เรามาถึงวัดหลงซานแล้วนะคะ ไม่ได้มาขอความรักเพราะความรักมีอยู่รอบตัวเรา ประวัติวัดหลงซานตั้งอยู่ในเขต ว่านหัวไทเปไต้หวัน เป็นวัดเก่าแก่ที่มีอายุกว่าสามร้อยปี สร้างขึ้นตั้งแต่ปีคริสตจักร หนึ่งเจ็ดสามแปดโดยชาวจีนฮกเกี้ย ที่มาตั้งถิ่นฐานตั้งแต่สมัยปลายราชวงศ์เชิงชิง เพื่อเป็นสถานที่สักการะเทพเจ้ากวนอิม เทพเจ้าแห่งท้องทะเล ต่อมาในปีคริสตจักร หนึ่งเจ็ดสี่สี่ ได้มีการสร้างพระอุโบสถ เพื่อเป็นสถานที่สักการะพระพุทธรูป ในปีคริสตจักร เจ็ดหกศูนย์ ได้มีการสร้างศาลเจ้าสักการะบูชาเทพเจ้าโจซือกง ผู้เป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภและการค้าขาย และการเงิน ในคริสในปีคริสตจักร หนึ่งเจ็ดเจ็ดแปด ได้มีการสร้างศาลเจ้าเพื่อสักการะเทพเจ้ากวนอู ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์และความกล้าหาญและชัยชนะ เรามาครั้งนี้เพื่อมากราบสักการะ องค์เจ้าแม่กวนอิมและทวยเทพทั้งหลาย ตามที่ได้ลั่นสัจจวาจาไว้ว่า เมื่อลูกสาวมาเรียนที่นี่ ได้ฝากทวยเทพดูแลปกปักรักษา บัดนี้ ข้าพเจ้า ได้มาทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับทวยเทพทั้งหลายแล้วนะคะ